เฮ้ยจะเปิดครับแต่ว่าจังหวะเหมือนจะยังไม่ได้ได้โดน stun ไปก่อนครับแล้วไปเจอด้านในครับตรงนี้เกือบตายครับเกเบียครับลู่ใส่กลับมาครับโอ้และกดติดเกียวติดเกียวแฮปปี้บีครับโอ้นึกว่าจะรอดแต่ออมตันยังตามไปต่อยได้ครับแล้วดูครับด้านอย่างเซรอสก็ฟรีครับลิกกี้ก็ฟรีเอาแล้วใครจะฟรีมากกว่ากันแต่ตอนนี้ครับจักรพรรดิไปไล่ต่อยครับและเก็บตัวของเกเบียมาได้แต่ลิกกี้ยังฟรีกว่าครับและตีใส่ออมตันแล้วลูลิกกี้ครับเลือดยังเต็มแล้วยิงใส่แล้วเซรอสเหลือแค่คนเดียวในการแทงเอาแล้วใครจะลุ้นก่อนครับแล้วจักรพรรดิเหนียวจักรพรรดิเหนียวแต่เซรอสกับลิกกี้แล้วดูครับแนวหน้าใครล้มก่อนแพ้เอาแล้วครับแนวหน้าฝั่งของนับคอยโอจีแพ้ฮะโอ้แล้วเหลือเพียงแค่เซรอสคนเดียวแบบนี้ก็ตัดสินอ่ะแต่ยิงสวนกลับมาได้และดูครับดวลกันระหว่าง carry และหมดทีมก็เค
เอาด้านซ้าย ลิกกี้ฟรี โอลาเซลหนา ลิกกี้ลิกกี้ เฮ้ย เฮ้ยล็อกชิว โอ้ เอื้อ เฮ้ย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  โอ้ โห
โอ จี อารีนาชนะไฟ
โอ้ไปกันเดือดจัดเลยครับต่างฝ่าย carry ฟรีแล้วใช่ครับ
mega kill ด้วย
mega kill ของเอลิกี้ฮะ
โอ้นี่เป็น mega kill ครั้งแรกในทัวร์เลยมั้งคะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย